อันนี้ก็เป็นเจ้าของปั๊มนะครับ ดูเลยพี่นะ ช่องยูทูบตั้มดัมซิ่ง ขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าสู่
ครูบาครับนิมนต์ใส่แมสครับ
2:36 นาทีตอนนี้นะครับ 2:36 นาที
ครับ
มุ่งหน้าเข้าสู่
สทพัฒนานิคมครับ อันนี้ท่านรองผอครับผอ
ตลาดอำเภอบ้านหมี่นะครับ
ศึกษาพิเศษสิงห์บุรี นี่รองผอศึกษาพิเศษสิงห์บุรีครับ
เลยนะคะอันนี้ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเก็บภาพเลยนะคะ
ล็อกอัตโนมัติ อันนี้กดอัดแล้วใช่ไหม
กดแล้วกดตอนนี้เปิดไลฟ์
2:35 นาทีนะครับ 2:35 นาทีนะครับพี่น้องเจ้าฟัง นะครับอันนี้เข้าสู่ไลฟ์สดนะครับ ผ่านเฟซบุ๊ก ตั้มดัมซิ่งนะครับ
นี่นะเน้น ได้ ครูบานิมนต์เลยครับ
อ้าวคนสวย คนนี้คนสวย
อันนี้ก็เป็นเจ้าของปั๊มนะครับ ดูเลยพี่นะ ช่องยูทูบบ้านดำซิ่ง ตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าสู่
ครูบาครับนิมนต์ใส่แมสครับ
2:36 นาทีตอนนี้นะครับ2:36 นาที
ครับ
มุ่งหน้าเข้าสู่
สทพัฒนานิคมครับ อันนี้ท่านรองผอครับผอศึกษาพิเศษสิงห์บุรี
ตลาดอำเภอบ้านหมี่นะครับ
นี่รองผอศึกษาพิเศษสิงห์บุรีครับ
ข้าราชการ เลยนะคะอันนี้ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเก็บภาพเลยนะคะแล้วก็ทีมกู้ภัยอำนวยความสะดวกให้เจ๊ดีมากเลยนะคะ ทีมกู้ภัยทำที่ให้เจ๊ถ่ายเลยนะคะ
วังยางที่ประจันครับ ผมมาจากวัด นี่คุณนาย โคกสำโรงครับคุณนายอำเภอโคกสำโรงครับ
คนจากโคกสำโรง ไม่เป็นไรที่ตามสบายเลยค่ะตามสบายเลยนะคะเดี๋ยว จะหลบ ใกล้ๆแล้วนะคะ
ถ่ายแล้วหลบด้วยนะครับถ่ายแล้วหลบด้วย
ใคร
ถ่ายแล้วหลบด้วย
ท่านไม่ได้เดินผ่านหน้าบ้าน
เปิดช่องเปิดช่องนะครับเปิดช่องเปิดช่องเปิดช่อง
เจ๊ ถอยหลัง
ไม่เหยียบนะไม่เหยียบ เปิดช่องครับเปิดช่องเปิดช่องเปิดช่อง
หลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับ
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นนะครับ
จับหลวงตานะครับนั่งตัวตรงๆนะครับยก
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นครับ
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นนะครับหลวงตาจะผ่านนะครับ
น้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นครับ
นั่งลงแล้วยกน้ำขึ้นนะครับ
ตรงนะครับไม่ต้องม้วนตัวนะครับ ไม่มาบอกลูกสาวไม่ได้มาลูกสาวไม่ได้มาไม่ต้องเหยียบนะครับไม่เหยียบไม่เหยียบเหยียบลูกคนไม่ได้ครับยกแม่น้ำขึ้นจับแม่น้ำไว้จับไว้อันนี้ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นอันนี้ด้วย
ไม่เหยียบนะครับ น้ำขึ้นครับ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับ ขอให้ถวายยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยครับ หลวงตาให้เป็นมงคลนะครับ จับแทงน้ำไว้ไหมจับแทงน้ำไว้ครับ จับไว้นะครับไม่ต้องโกยนะครับไม่ต้องโกยจับไว้เฉยนะครับไม่ต้องโกยนะครับ
ไม่โรยนะครับไม่โรยนะครับดอกไม้ไม่โรยนะครับ
น้ำข้างหลังข้างหลังแทรกเขาบอกครับลุกแทรกเขาลุกเลยครับถ้าแทรกเขาลุกเลยครับอันนี้ของความหมายแม่ยกให้น้ำขึ้นเลย
ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมาข้างหลังยกน้ำด้วยครับยกน้ำ
ยกน้ำขึ้นลอยครับยกน้ำน้ำใคร
สอนครับสอนเลยก็ได้นะครับ สอนเลยสอนเลยครับสอนเลย
ครับหลบครับหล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 บครับหลบครับหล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 บ
ไม่แทรกครับไม่แทรกนะครับไม่แทรกนะฮะ
ตาเดินครับ ยืนตรงนั้น
หลบก่อนครับหลบก่อนนะครับ
ผู้หญิงหลบผู้หญิงหลบอย่าขวางทางถูกพระธุดงค์นะครับ
เรื่อยนะครับว่าหลวงตา
ยกให้น้ำรอนะครับยกให้น้ำรอครับ
บ้านหมี่นะครับ
ยกให้น้ำรอนะครับ ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยคุณครับ ถอดหมวกด้วยให้หลวงตาเคาะไม้ถ้าหลวงตาเคาะไม่ถอดหมวกนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกรอเลยยกน้ำรอเลยนะครับ
ครับ เอาเพื่อจะอันนี้จับไว้นะแม่ครับจับไว้นะครับจับไว้ครับ
ยกน้ำครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย
อย่าโรยนะครับอย่าโรยดอกไม้ไม่โรยยกแผ่นน้ำอย่างเดียวนะครับแผ่นน้ำใครยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย ตัวตรงๆไม่ต้องโน้มตัวนะครับ ยกให้น้ำรอนะครับยกให้น้ำรอเอาบนก่อนครับเอาบนก่อนเอาบนก่อนครับยกให้น้ำรอนะครับลูกไว้ที่หลังเนาะ น้ำไว้ให้หลายอันจับไว้ยกไม่ได้จับไว้นะครับ
ครับ
เอามือจับไว้นะครับแผ่นน้ำสามแผ่นจับไว้อันเดียวยกขึ้นได้เลย
ออกจากปั๊มมาแล้วแล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ก่อนถึงปั๊มบางจาก
พ่อเลยวางได้คุณโยมพ่อเลยวางได้
อ๋อครับ
นี่แผ่นน้ำคายแผ่นน้ำคาย พ่อเลยวางนะพ่อเลยวางมันเป็นน้ำมงคลได้นะ
ได้ เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ เห็นรถแล้วใช่ไหมเห็นรถนำขบวนไปแล้วใช่ไหม รถตู้สีเทาๆนะ
ยกให้น้ำขึ้นนะครับอย่าวางกับพื้นนะครับยกให้น้ำรอนะครับ
อ๋อครับประมาณนั้นแหละ อยู่แถวๆปั๊มบางจากใช่ไหมมีเข่งครับ ครับครับ ครับครับผม ครับ มีเข่งมาถวายครับ ครับครับ
ยกให้น้ำก่อนคุณพี่ยกให้น้ำก่อนครับ จับไว้นะ ยกเลย ยก
ตลาดนะครับ
จับไว้ท่านยายกมาเลยครับ